รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ภูมิใจรองศาสตราจารย์ดร.ธานินทร์ได้รับรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นปี 2567
มทร.รัตนโกสินทร์ขอแสดงความยินดีกับรองศาสตราจารย์ดร.ธานินทร์ ปัจจุโส อาจารย์ประจำสาขาวิชาศึกษาทั่วไป คณะศิลปศาสตร์ วิทยาเขตวังไกลกังวล ในโอกาสได้รับคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 โดยเมื่อวันอังคารที่ 1 เมษายน 2568 รองศาสตราจารย์ดร.ธานินทร์ได้เข้าร่วมพิธีมอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2567 เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ประจำปีพุทธศักราช 2568 ณ หอประชุมกรมประชาสัมพันธ์ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธี และนายชูศักดิ์ ศิรินิล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรี มอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติให้แก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่น พิธีนี้จัดขึ้นเพื่อประกาศเกียรติคุณ และยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการที่มีความประพฤติและผลการปฏิบัติงานดีเด่น มีคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณของข้าราชการพลเรือน รวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติราชการต่อไป อิทธิราไทยศรี นักประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ รายงาน